สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะจึงกะสวัสดีเด้อค่ะนะคะมอเดอร์โฮโบละฮองนะคะดะจึง <laughs> จึงมันนะคะมาตำเล็บมือนางเด้อค่ะ พี่น้องค่ะนะคะ นี่นะคะ ผักก็เป็น ผักกาดเป็นผักสลัดนี่แหละรูปหัวใจนะคะ แยกเป็นใบๆแล้วนะคะ มันไม่เป็นดอกรูปหัวใจนะ <laughs> แล้วก็มีข้าวปุ้นค่ะ นี่ตำใส่อันบะเขือเหลืองนะคะ กับบะเขือเปราะนั่นแหละไว้ให้มันเหลือง มาเด้อ อืม อะ ดู กินยั่วยามกลางคืนนะคะ ไฟของหนึ่งมันเป็นสีเหลืองพี่น้อง อืม เลาะกระดูกออกเองนะคะ มันเฮ็ดให้กินง่าย ตำใส่ทั้งบักถั่ว อืมทั้งต้นหอม อืม ตำมันนี้ผักเยอะๆเลยนะคะตำใส่บะเขือ อืม ดูสิตีนไก่เด้งๆ บะเขือเปราะไว้ให้มันเหลืองเนาะ กินไปก็คล้ายๆ บะเขือขืนคือกันเนี่ย ช่วงหนาวแบบเนี้ยนะ ผักสลัดเนี่ย ปลูกผักสลัดอันนี้แหละนะคะ มันขึ้นง่าย ในสวนนะกำลังขึ้นเองเยอะแยะเลย กินน้ำโค้ก มาจากออกกำลังกาย จะผอมได้ไงอะ <laughs> มาถึงเดี๋ยวมาฟาดตำบักหุ่ง ขาไก่ก็คอลลาเจนอีก วันนี้นะคะ คนมาเรียนมวยนะคะ เยอะอยู่ 30 คน พื้นที่บ่พอซ้ำ ดีแต่ว่าวันนี้ปุ้ยสอนเด็กนะคะ ด้วยคลาสแรกก่อนแล้วค่อยมาสอนผู้ใหญ่ สามีพาทำ <laughs> สามีออกคำสั่งอย่างเดียวนะคะ ห้าวดี ออกกำลังกายตั้งแต่คลาสแรกยันคลาสสอง เมื่อยตัวบัดเนี่ย กลับมาบ้านนี่แบบหิวสั่นเลยนะเนี่ย <laughs> ที่เห็นกินแบบไม่พูดไม่จาเนี่ย เป็นมื้อแรกเลยที่แบบว่าเหงื่อท่วมตัววันเนี้ย อันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าเม้าท์มอยให้ฟังแค่นี้อะ <laughs> มาจากทำงาน อยู่นี่ทำงานหลายอย่างหลายหน้าที่พี่น้องเอ้ย ต้องแบ่งเวลาให้ได้ เนี่ยถ้าเราอัดทำคลิปนะ ถ้าเน้นกินโชว์ปุ้ยก็ต้องกินยามดึก ถ้าปุ้ยไปทำคลิปอีกช่องหนึ่ง ปุ้ยก็ต้องกินเฮ็ดกินตอนกลางคืนคือกัน เพราะว่าตอนกลางคืนมันจะเป็นเวลาที่เงียบ มันได้บรรยากาศ แต่มันจะทำยังไง <laughs> ให้กินได้สองคลิปอะต่อวันนะมันก็กินไม่ได้ ต้องรอแบบให้เข้าหน้าหนาวอ่ะ บุกแฮนใหม่ <laughs> ตอนนี้ประคองแค่ช่องเดียวให้รอดก่อนนะ ช่องนู้นก็เสียดายยอดซับคือกันนะคะ ยอดซับสไครบ์คนติดตามเยอะแล้ว จะต้องจัดสรรเวลาใหม่ค่ะ หลายคนก็ถามอยู่ว่าอันงานประจำทำหรือเปล่า งานประจำที่เคยบอกก็ยังทำอยู่ค่ะ และช่วงนี้ก็หลายคนก็จะเห็นอันแพ็คของใช่ไหม ก็อาศัยว่าวันไหนนะคะ ที่ต้องแพ็คของเยอะ เราก็ตื่นแต่เช้ามาแพ็คของก่อนค่อยไปทำงาน วันไหนทันก็ได้ส่ง วันไหนไม่ทันก็นัดวันถัดไป <laughs> โอเค มื้อนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเด้อค่ะนะคะ เดี๋ยวคอยดูว่าวันหลังนะคะ จะได้เมนูอะไรมากินยั่ว ส่วนใหญ่ปุ๋ยชอบแบบกินน้ำพริกนะคะ แล้วก็ตระกูลตำนี่แหละ <laughs> บ่หนีจากไปทางอื่นหรอกพี่น้อง